พร้อมแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ
ใช่ค่ะเป็นไงบ้างนะคะ หลังจากลอตเตอรี่หวยไม่ใช่ต้องบอกว่าหลังจากที่หวยออก
อ่า
นะคะ ใครถูกหวยยังไงอะไรบ้างก็ฝากกันเข้ามาได้เลยนะ
ใช
บอกกันได้ถูกไหมถูกกินไหมหรือว่าถูกรวย
่ ใช่ค่ะ
รางวัลที่หนึ่งกันไปแล้ว ก็บอกได้นะคะ เนาะของเราก็มาเป็นประจำ4
อ่า
โมงกว่าๆวันนี้มาเลทหน่อยเพราะว่าหวยเพิ่งออกเสร็จนะคะ
ใช่ลุ้นอยู่ลุ้นอยู่
อ่ะขึ้นตรงไหนไม่เห็นขึ้น
ยังไม่มาเหมือนกัน
แป๊บนึงแป๊บนึง
อืม
มากันได้เลยนะคะ วันนี้นะ อยู่กับพวกเรานะคะ
ใช่
ที่โชว์รูมตี๋รถสวยนะคะ
ค่ะ
สาขารังสิตคลอง2ธัญบุรีนะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ
ใช่แล
มาต้อนบ่ายๆ4
ว
โมงเย็นนะคะ ตอนนี้หวยก็ เพิ่งออกเสร็จไป
ค่ะ
เนาะ ใครถูกหวยก็เข้ามาแสดงความดีใจกันในนี้ได้เลยนะคะ
ใช
สวัสดี 8คนดูนะคะ
่
วันนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ
นะ อ่ะมีอะไรจะบอกกับลูกค้าหน่อย หมดแรงเหรอ
หมดแรงอ่ะ
หมดแรง <laughs> หวยกินหมดแรงเลย
<laughs>
นะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ค่ะ เข้ามาแล้วก็สติกเกอร์เข้ามาหน่อยนะคะแล้วก็
มาสติกเกอร์
คอมเมนต์เข้ามาหน่อยถูกหวยกันหรือเปล่านะคะถูกลอตเตอรี่ไหมนะ
นะ ได้หมดนะ
ค่ะ
แต่เลขแม่เขาแรงจริงๆ
ใช
นะคะเลขแม่น้ำหนึ่งแรงจริงๆไม่รู้ว่าพูดได้หรือเปล่าแต่พูดไปแล้ว
่ ใช่แรงมาก เออใครที่ซื้อลอตเตอรี่ก็
นะคะ ใช่อาจจะถูก
น่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งกันหลายคนเลย
เนาะถูกต้องค่ะ
อ่า ค่ะ
เลขเดิมเลยนะออกวันนี้
ใช่ ค่ะ
นะคะ
ก็สำหรับตี๋รถสวยนะคะ แจกเงิน 20,000 บาทแบบไม่ต้องลุ้นนะคะ มาจองรถที่โชว์รูมของเรานะคะ ท่านได้รับ เงิน 20,000 บาทกลับบ้านไปทุกคันทุกคนแน่นอน
ใช่ค่ะ
นะคะ แบบไม่ต้องลุ้นจริงๆนะ ก็ตัวนี้ของเราจัดจองฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะไม่ต้องเอาเงินมาลงทุนอะไร
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
นะแค่มาจองรถที่ตี๋รถสวยของเรานะคะ
อ่ะฮะ
เปิดให้บริการทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดนะ เปิดตั้งแต่ 8:30 นะคะ ถึงทุ่มครึ่งเลยนะ เดี๋ยวใครเข้ามาแล้วกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้นิดนึงนะคะ
ได้เลยนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อนๆจะได้เข้ามาดูกันเยอะๆนะ
ใช
อยู่กันเป็นประจำหลัง4
่
โมงเย็นนะคะที่โชว์รูมตี๋รถสวยสาขารังสิตคลอง2ธัญบุรีนะคะมีโปรโมชั่นแจกเงินนะคะออกรถแจกเงิน 20,000 นะคะออกรถแจกเงิน
ค่ะ
20,000 บาทนะคะ
ค่ะ
รับเงินสดกลับบ้านกันไปเลยนะคะสำหรับสิ้นเดือนที่ผ่านมาเล่าให้ฟังก่อนเนาะ
ค่ะ
สำหรับสิ้นเดือนที่ผ่านมาตี๋รถสวยก็ปล่อยไปเป็นร้อยเหมือนกันเนาะ
อืม
นะคะก็ปล่อยไปเยอะเหมือนกันเนาะวันนี้นะคะเราก็เพิ่งปิดยอดกันไปตั้งแต่เมื่อวานนี้เนาะสำหรับเดือนนี้ขอใหม่บัตรหมานๆเลยขอแบบ
ใช่ ค่ะ มันมา
เน้นๆจังๆเลย นะขอให้ลูกค้าเข้ามาเยอะๆเนาะ
อืม
ขอให้เราได้ขายรถกันขอให้ลูกค้าได้เข้ามาใช้บริการกันนะคะขอให้ไลฟ์สดมีคนดูเยอะๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ในสิ้นเดือนในเขาเรียกว่าไงในวันต้นเดือนนี้นะคะ
ใช่
หวยไม่ถูกไม่เป็นไรขอทำมาหากินต่อไปขอให้คนเข้ามาดูเยอะๆนะจ๊ะ
หมดแรงเลยค่ะอ่อน
จ้า
ไปแอบร้องไห้มา
อ่ะ
อ่
ค่ะ
เพราะว่าเขาโดนหวยกิน
า
จ้าอ่ะ นะคะ อย่าลืมนะคะ ของเราก็มีโปรโมชั่นให้ลูกค้าเหมือนเดิมสำหรับใครที่ไม่ถูกหวยไม่เป็นไรรับ 20,000 บาทกลับบ้านไปได้เลยค่ะคุณลูกค้า
ใช่ อ่า
เข้ามาใหม่วันนี้กดไลค์กดแชร์อยากดูรถรุ่นไหนคันไหนนะคะ ก็ฝากมาได้เลย
คอมเมนต์เข้ามาได้เลย
คอมเมนต์กันเข้ามาเดี๋ยวเรา3คนจะพาไปชมเนาะ
ใช่จ้า
ใช่จ้า
มีอะไรจะพูดกับลูกค้าไหม
สวัสดีค่ะ วันหวยกิน
อ่า
อ๋อหยอกเล่น
ก็หลายๆคนก็น่าจะถูกแหละเพราะว่าเลขดัง
อืม
ใช่
ขนาดนี้ใช่ไหมล่ะ
ใช่
ใช่ก็ถูกแหละถูกครึ่งเดียวอะค่ะ
คิดนั่งเก่ง
อ๋อไม่ใช่ อุ้ย
จ้า
<laughs> เอ๊ะรัฐบาลไม่มีครึ่งนะ
หยอกเล่น
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
อาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งกันไปอะไรอย่างนี้
อ่า
อ่ะกดไลค์กดแชร์กันหรือ
นะ
ใครถูกหวย
ยัง
ใช่ ใครถูกหวยมาเลี้ยงขนมหน่อยเร็ว
ใช่
หรือว่าได้รางวัลที่หนึ่งยังไงมาซื้อรถหน่อยเนาะซื้อ
ไม่ถูก
ใช่
เงินสด
หวย
ค่ะ
ไปเลยอะไรอย่างนี้
เลยนะคะ
โอเค อันนี้ก็คือแนะนำเรียบร้อยหมดแล้วเนาะ
อืม
วิทำไมตัวเขียวล่ะ
อ้าว
ใคร
เป็นแต่ฮักปะเนี่ย
ไม่ได้เขียวค่ะ
คล้ำ
ดำ
อ่ะ
<laughs>
ก็ของเรามีรับประกันอะไรบ้างคะ
ค่ะอ่ะเรามีรับประกันอะไรบ้าง
ได้เลยของเรานะคะ
จ้ะ
รับประกันหนึ่งเลยนะคะ เรื่องของการรับซื้อคือ 100% ก่อนเนาะถ้าหากตรวจพบว่ารถชนหนักพลิกคว่ำนะคะ ตัดต่อมาก่อนไหมไม่แท้
ค่ะ
รถไม่ใช่โครงสร้างเดิม เอามาคืนเลย
อ่า
อันนี้เรารับซื้อคือ 100% อย่างแน่นอนนะคะ นอกจากนี้แล้วนะ เรายังรับประกันเรื่องของเครื่องยนต์ช่วงล่าง ระบบแอร์เกียร์เฟืองท้ายฟรีทั้งค่าแรงค่าอะไรให้กับคุณลูกค้าไปเลยนะ
โอ้โห
ไม่ต้องใช้เงินเลยนะคะ ตรงนี้เราดูแลหลังการขายให้ ยังไม่หมดนะลูกค้ายังมีอีกนะคะ เรื่องของเขาเรียกว่าการดูแลหลังการขายตลอด 24 ชั่วโมง ถ้าเกิดว่ารถของคุณลูกค้าเนี่ยออกไปแล้วนะคะ
จ้ะ
รถเป็นอะไร เกิดมีปัญหาต้องซ่อมหรือต้องยังไงก็แล้วแต่เนี่ย
โทรเรียกได้ใช่ไหม
ถูกต้องตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็ 77 จังหวัดทั่วประเทศไทยนะคะ เรามีช่างไปบริการถึงที่ รถยก รถลาก รถสไลด์ให้บริการฟรีไปเลยตรงนี้
รับรองได้ว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะกับตี๋รถสวย
ใช่ นอกจากว่าอ่ะมีรถยกรถลากรถสไลด์ให้แล้ว เอารถไปซ่อม ถ้ารถต้องซ่อมจริงๆ
ค่ะ
จอดกี่วัน อันนี้ support จ่ายคืนให้เป็นเงินตามจริงไปเลยค่ะลูกค้า
โอ้โห ชดเชยรายวัน
ตรงนี้ ใช่ถูกต้องเขาเรียกว่าการชดเชยรายวันนั่นเองนะ เราดูแลให้นะคะ ตรงนี้เราไม่ใช่ว่าออกรถไปแล้วเนี่ย แล้วเราจะทิ้งลูกค้าเลยนะ
อ่
ใช่
เราก็ยังดูแลเรื่องของการรับประกันหลังการขายต่างๆ
า
ให้นะคะ ตรงนี้เนี่ยสบายใจได้
นะ
มีอะไรก็โทรเข้ามาหาพวกเราก่อน เดี๋ยวพวกเราเนี่ยช่วยประสานงานให้ก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้
ได้เรายินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านที่ออกรถกับเราไปหรือว่าลูกค้าท่านใดที่กำลังจะออกเราก็ยินดีให้บริการนะคะ
ใช่ ให้บริการให้คำปรึกษาได้ทั้งหมด
อ่า
ใช
นะคะ ของเราไม่มีค่าใช้จ่ายนะ
่
โทรมาปรึกษากันก่อนได้นะคะ
ใช่ค่ะ
อยากออกรถยังไงก็โทรมาพูดคุยกัน
อืม
อันนี้เราเข้าใจลูกค้าเนาะ
มังกรฟ้า
36 ล้าน
ละรถละคันนึงเนี่ยราคาเป็นแสน
อืม
อืม
มันไม่ใช่ปุบปับที่เราจะตัดสินใจซื้อเลยนะ อันนี้เราเข้าใจโทรมาปรึกษาโทรมาพูดคุย
ค่ะ
โทรมารับทราบเงื่อนไขกันก่อน มาตกลงกันก่อน อันนี้ได้
อ่าฮะ
นะคะ เรายินดีนะ
อืม
เราไม่มีค่าใช้จ่าย เพราะว่าเราเข้าใจว่าการที่จะซื้อรถออกไปแต่ละคันเนี่ย
ค่ะ
ก็เหมือนใจเขาใจเราเนาะ
ใช
ใช่
กว่าเราจะตัดสินใจได้ในแต่ละครั้งที่เราจะซื้อเนี่ยเงินหลักแสน
่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าใจลูกค้าทุกท่านนะคะ ว่าต้องคิดต้องทบทวนต้องดูนู่นดูนี่หลาย ๆ อย่างเนาะอันนี้เราก็ยินดีนะคะ
ใช่
สามารถเข้าไปดูรีวิวได้นะ ในคลิปต่างๆนะคะของเราไม่ว่าจะเป็น YouTube ในเพจนะคะใน
อ่าฮะ
Facebook ทุกอย่างเนี่ยเรามีให้หมดเลย โทรไปถามกับคนที่ออกรถจริงๆกับเราไปก็ได้
ค่ะ
เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่เราทำรีวิวเนี่ยเราก็จะให้ลูกค้าทุกท่านเนี่ยฝากเบอร์เอาไว้ยังไงเนี่ยคนที่ดูอยู่และอาชีพตรงกันกับลูกค้าเก่าที่ออกไปกับเราเนี่ยก็โทรไปขอคำแนะนำกับเขาได้
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ไป
ไปค่ะไปเลย
หมดแรงค่ะ อ่ะ
<laughs> ยังไม่มีคอมเมนต์มานะ
มาได้เลยนะคะคอมเมนต์มาได้เลยเปิดให้พิมพ์ได้แล้วนะคะ
จ้ะ ค่ะ
ใช่นะคะ
เข้ามาใหม่ก็กดไลค์กดแชร์
อ๋อเดี๋ยวจะพาไปดูสัญลักษณ์
อ๋อใช่ถูกต้องวันนี้เรามีสัญลักษณ์ของใหม่มาอวด
เอ อ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวคุณทุกคน
เรามี item rare item
อ่ารับรองนะคะใครที่มีสัญลักษณ์แบบนี้ไม่ใช่ใครสิมันไม่ได้มีที่ไหน
ใช่ เฉพาะเต็นท์
ใช่
ที่
รถโชว์รูม
เฉพาะกลุ่มนะ
ใช่
รถใช่
ใช่
อ่าโชว์รูมรถคือมันเป็นสัญลักษณ์ว่าโชว์รูมเนี้ยก็คือเป็นเต็นท์พรีเมียม
ของเรานี่แน่นอนมาก
พรีเมียมหรือว่าเขาเรียกว่าทีแฟนก็คือเป็นโชว์รูมเป็นเต็นท์ที่ได้ยอดสูงสุดยอดจัดสูงสุด
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ของธนาคารชั้นนำ
ได้ทีแฟน
ใช่
ใช่ค่ะแล้วเราก็จะมีแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษให้
ใช่ไปดูกันดีกว่า
ใช่ ไป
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 ได้
พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันข้างหน้า
จ้ะอ่ะ
ตามมาเลยนะคะ
ได้เลยจ้า
คือแบบว่าไม่ได้พูดกันปากเปล่า
ตามมาเลยนะคะ
นะคะ แล้วก็จะเห็นเด่นชัดเลยแหละ
หันไปกล้องไปทางนู้นหน่อยน้องคนนั้นเป็นไร
นะจะเห็นเด่นชัดแน่นอนนะคะเพราะว่าเอาไปติดข้างหน้าโชว์รูมเลย
มา เดินตามมาเรื่อยๆเลยนะคะรถของเราก็มีให้เลือกมากมายนะไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะรถ7ที่นั่ง นะคะกระบะ4ประตูกระบะแคปทุกอย่างเรามีให้นะคะ
ค่ะ นะ
หากลูกค้าท่านไหนสนใจนะวันนี้ลองเข้ามากดไลค์กดแชร์กดเข้ามาชมกันได้เลยนะคะ
จ้า
มาเลยเดี๋ยวพาไปลงด้านหน้านิดนึงนะพาไปดู นะสกายฮูปอันใหญ่มาก ตัวนี้ นะคะ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์เลยนะพี่นะ
นี่เลย
รถสวยมากเลยนะคะสภาพนี้โอ้โหถือว่าจัดว่าใช้ได้เลยนะคะ
สวยงามมาก นะ เป็นยังไง
เห็นปะ
นี่นะคะตี๋รถสวยนะคะ เป็นยังไง่บ้าง
ใช ลองพูดก่อนแป๊บนึง
ใหญ่นะคะอลังการมาก ที่สำคัญนะคะอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้น
ถูกต้อง
คลิปเมื่อ สัญลักษณ์นะคะก็คือเป็นสัญลักษณ์นะคะบ่งบอกว่าเต็นท์ของเรามีคุณภาพ
ได้แล้ว
นะคะเราก็เป็นเต็นท์ที่ เป็นเกรดพรีเมียมเกรด A นั่นเองลูกค้านะคะท่านใดที่ไม่มีเครดิตก็สามารถนะคะออกรถฟรีดาวน์กับเราได้นั่นเอง
ถูกต้อง ใช่ค่ะนี่เลยนี่ อันนี้เขาเรียกว่าตี๋รถสวยสนับสนุนเลย TTB ได้
อะไรนะ
อะไรก็ไม่รู้นั่นแหละ
ได้เวอร์
ไม่อะไรที่คุณไม่อ่าน
อ่ะโอเค
อ่า
อนุมัติไวอนุมัติง่ายอนุมัติไว ตรงใจ
ตากล้องบอกให้เหยียบเข้ามา
อ๋อ
โอเค นะคะ ฝั่งคนนู้นมีทุเรียนหมอนทองด้วย แต่ฝั่งนี้มีตี๋รถสวยค่ะ
ใช่ก็ถ้าใครสนใจตี๋รถสวยนะคะก็ได้แล้วก็แวะทุเรียนหมอนทองก่อน
ใช่หรือใครจะแวะมาซื้อทุเรียนแล้วอยากเข้ามาดูรถก็ได้
ได้ ก็เชิญได้เลยนะคะนี่เลยเขาเรียกว่าทีแฟนนั่นเองนะคะเป็นสัญลักษณ์อันดับหนึ่งของแบงค์ชั้นนำอย่างธนาชาตินะคะตัวนี้เราจะได้ยอดที่สูงที่สุดนะคะมีไม่กี่แบงค์เขาเรียกว่ามีไม่กี่เต็นท์ที่จะได้นะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ถ้ามีสัญลักษณ์นี้แปลว่าเต็นท์ของเนี้ยเขาเรียกว่าพรีเมียม
อ่ะ
เป็นทีแฟนของธนาชาติเลยนะ
ใช่
ใช่
สามารถจัดออกรถเนี่ยโอ้โหได้แคมเปญดอกเบี้ยพิเศษ
ได้เต็มด้วยฟรีดาว
ถูกต้อง
ใช่
100% นี่ง่ายๆบอกเลยนะคะมากันได้เลยนะคะ
โอเค
มา
ก็ถ้าคุณลูกค้าดูอยู่นะคะเต็นท์ทีแฟนของเราเนี่ยข้อดีคือ1เรื่องของแคมเปญดอกเบี้ย
อ่ะ
2เรื่องของการอนุมัติเรื่องของผลการอนุมัติแล้วก็เรื่องของการเขาเรียกว่าได้ยอดอนุมัติเต็มฟรีดาวน์นั่นเอง
ใช่แล้ว
ง่ายๆถ้าสมมุติว่ามาออกรถกับเราเนี่ย เราสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เพราะเราเนี่ยเป็นเต็นท์เกรด A เป็นทีแฟนจัดยอดได้เต็มแต่ถ้าเป็นไปออกเต็นท์อื่นนะคะที่ไม่ได้มีสัญลักษณ์นี้
ยอดจัดก็จะต่ำกว่า
ยอดจัดก็จะต่ำกว่าของเราก็จะอาจจะไม่เป็นฟรีดาวน์เหมือนตี๋รถสวยก็ได้
อุ้ยทำอะไรเนี่ย
เพราะตี๋รถสวยของเราเนี่ยจัดได้เต็มอยู่แล้วฟรีดาวน์แน่นอนนะคะตรงนี้โอเค
ค่ะ จ้า
สวยนะไม่ใช่ว่าแบบว่าไปสั่งที่ไหนมาทำก็ได้นะอันนี้
ได้เลย
ใช่
ไม่ใช่นะคะไม่ได้สั่งมาทำกันสุ่มสี่สุ่มห้านะ
ใช่ ธนาคารเขาให้มาฟรีๆนะอันเนี้ย
ต้องอันนี้เจ้าหน้าที่ของทางธนาคารเขามาติดให้กับเรานะคะสดๆร้อนๆเลยนะวันนี้เลยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
โอเค
มากันได้เลยนะคะ
ไปเดี๋ยวไปชมรถกัน
มา
ค่ะไปค่ะ
ไปไหนคะ
อ้าว
ไปไหนคะน้อง
นี่ก็ทักเขาไปเรื่อยทุกคนเลย
โอเคดูคันไหนก่อน
อ่ะอยากขายคันไหนว่ามา
โตโยต้ายาริสค่ะอันติก่อนละกัน
อะไรอ่ะ ได้
ได้
โอเคนะคะลูกค้าท่านใดนะคะสอบถามมานะ Toyota Altis นะคะของเรามีเข้ามาแล้วนะคะบอกเลยคันนี้สวยใหม่มากรถปี 2016 ค่ะเครื่องยนต์นะคะ 1.6G นั่นเองนะคะนี่เลยเป็นก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็นปัจจุบันนะคะตัวนี้ก็ถือว่าโครงสร้างเขาค่อนข้างใหญ่นะคะของเรารับประกันโครงสร้างเดิมไม่แท้นะคะแล้วก็มีรับประกันตัวเครื่องยนต์ช่วงล่างระบบแอร์ให้ด้วยนะคะมีรับประกันหลังการขายให้เยอะแยะมากมายเลยดูแล 24 ชั่วโมงด้วยนะคะนี่ ด้านหน้านะคะกระจังหน้าโครเมียมนะแล้วก็มีไฟนะคะตัวนี้ไฟจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ดวงใหญ่เลยรมดำมาเลยนะคะมีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ นะคะสำหรับยางนะตัวนี้จะเป็นยางใหม่นะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะจะเป็นล้อแม็กคือเดิมๆเลยทั้งคันนะคะล้อแม็กอลลอยจากศูนย์เลยนะคะ ถัดมานะตัวนี้ก็จะมีกระจกมองข้างนะคะจะมีไฟเลี้ยวติดด้านข้างให้เลยนะคะที่จับประตูตกแต่งด้วยอุปกรณ์โครเมียมค่ะตัวนี้ เรามาดูด้านหลังกัน ตัวนี้ Toyota Altis นะคะปี 2016 นะราคาอยู่ที่ 478,000 บาทนะคะตัวนี้นี่ ด้านหลังนะคะค่อนข้างกว้างนะตัวนี้ แล้วก็ จะบ่งบอกรุ่นนะคะ 1.6G นั่นเองนะลูกค้าท่านใดนะคะที่ต้องการออกรถไปใช้งานนะขนาด 1.6 ลิตรนะคะก็แนะนำเป็น Toyota Altis ประหยัดน้ำมันนะคะแล้วก็รถค่อนข้างกว้างเดี๋ยวไปดูด้านในกันไป วันนี้แจกโปรโมชั่น 20,000 บาทด้วยนะ ภายในนะคะบอกเลยสวยหรูใหม่มากนะคะภายในก็จะเป็นกระจกปรับระบบไฟฟ้านะคะทั้งหมดเลยนะคะมี ฟังก์ชันเครื่องเสียงฟังก์ชันพวงมาลัยนะคะเกียร์ระบบขั้นบันไดนะคะออโต้นั่นเองคอนโซลนะคะตกแต่งด้วยเบาะนะตัวนี้ เขาจะเป็นเบาะ นี่สีครีมนะคะ นี่เลยตกแต่งสวยงามนะคะเบาะ ส่วนเบาะนั่งนะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะสีครีมเลยนะคะอุปกรณ์โอเคมากๆราคา 478,000 บาทนะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาท
ใช่ค่ะ
ฟรีดอกเบี้ย 0% 1 ปี นะแล้วก็ฟรีประกันภัยชั้น 1 นะคะออกรถฟรีดาวน์ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยเตรียมแค่บัตรประชาชนใบเดียวนะคะมารับรถกับเราได้เลยแล้วก็ได้รับเงินกลับบ้านอีก 20,000 บาทด้วย
ไปเลยเลยเลย
โอเค
ลูกค้าท่านใดสนใจรีบฝากเบอร์ไว้ได้เลย
ใช่แล้วจ้า
โอเค
อ่ะ มีคอมเมนต์ไหมไม่มีเดี๋ยวพาไปชมคันต่อไป
ได้เลยค่ะ
โอเค เดี๋ยวพาไปชมกันต่อไปนี่เลยจอดอยู่ด้านหน้าของเราเช่นกันนะ
ได้เลยเชิญเลยค่ะ
สีสันสวยสะดุดตาเหมือนกันนะคะคันนี้สำหรับคันนี้เนี่ย เป็นรถอีโก้คาร์นั่นเองนะ เป็นตัวรถนิสสันมาร์ชนะคะ เครื่องยนต์ 1.2 ตัวนี้เป็นตัว E นะ สีฟ้าสดใสมากๆเลย คันนี้ปีใหม่ด้วยนะคะ ปี 2019 ค่ะลูกค้า คันนี้นะ ราคาเพียง 328,000 บาทเท่านั้น บอกเลยว่าราคาโคตรคุ้มเลยนะคันนี้ได้โปรโมชั่น 20,000 บาทด้วยนะคะ ฟรีดาวน์จองจัดไฟแนนซ์ฟรีนะ ตามป้ายเลย คันนี้เนี่ยสวยเลยด้านหน้าตัวรถโคมไฟขนาดใหญ่สวยงามมากนะคะ มีไฟ Daylight Daytime ให้นะคะ ตัวนี้นะด้านล่างก็เป็นไฟเขาเรียกว่าไฟ Daylight Daytime เป็นแบบ LED กันมาเลยนะคะ ตรงนี้สวยเลย ด้านข้างตัวรถคันนี้เนี่ยเป็นตัว E นะคะ เดิมๆของเขามาจากโรงงานเนี่ยเขาจะเป็นล้อกระทะนะ แต่เราเนี่ยมาเปลี่ยนแม็กและยางให้ใหม่คันนี้สวยเลยนะคะแม็กขอบ 15 ลูกค้าคันนี้แม็กแต่งมาสวยแล้วนะคะ เดิมเป็นล้อกระทะนะ เราเปลี่ยนแม็กให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ด้านข้างตัวรถเนี่ยติดสติกเกอร์มาใหม่ด้วยนะคะ สวยมากๆเลยนะ ใครที่ดูอยู่นะคะ ชอบรถเล็กๆ น่ารักน่ารักประหยัดน้ำมันปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ แนะนำคันนี้เลย คันนี้เนี่ยเลขไมล์วิ่งมาเพียง 6,000 กิโลเท่านั้นนะคะ รับประกันไมล์แท้ ดูด้านหลังตัวนี้เป็นสีฟ้าเดิมๆโรงงานนะคะ เล่มลงมาเป็นสีนี้เลยนะคันนี้เนี่ยผ่อนอยู่ประมาณ 6,500 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้ารายได้ 13,000 14,000 สามารถเป็นเจ้าของนิสสันมาร์ชสีฟ้าคันนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวเนยเปิดด้านหลังให้ชมกัน อ่ะ โอ้โห ด้านหลัง
สวยงามมาก
สวยงามมากนะคะ คันนี้ก็เป็นเบาะเขาเรียกว่าเบาะผ้านะ สภาพดีนะคะ เบาะพับได้นะคะ เก็บของเพิ่มเติมอันนี้เบาะพับได้นะ พับเดี่ยวพับคู่พับได้หมดนะคะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้าแต่ละท่านเลย มาดูด้านหน้าตัวรถด้านในตัวรถกัน เดี๋ยวเปิดให้ชมข้างใน นะคะ อย่างที่บอกเลยคันนี้เนี่ยเป็นรถปีใหม่มากๆนะ รถปี 2019 เพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพภายในเขาเนี่ยค่อนข้างดูดีเลยค่ะ ลูกค้าไม่มีร่องรอยเลยนะ เพราะว่ารถปีใหม่จริงๆ แทบจะไม่ได้ใช้งานหรือไม่ได้วิ่งเลยนะคะ ใหม่แค่ 6,000 นะ มีฟังก์ชันมาให้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงระบบแอร์ต่างๆนะคะ ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ออโต้นะคันนี้ แอร์แบ็ก ABS คู่หน้าอะไรเนี่ยเรามีหมดเลยนะจ๊ะ ที่สำคัญคันนี้เนี่ยราคาไม่แพงนะ ถ้าเกิดป้ายแดงเนี่ยอาจจะอยู่ประมาณแบบ400,000 กว่า เท่าที่รู้มานะ รู้สึกว่าจะถูกกว่าป้ายแดงประมาณ 190,000 บาทเลยนะคะสำหรับนิสสันมาร์ชสีฟ้าคันนี้นะ ใครดูอยู่นะคะ สนใจฝากเบอร์เลยคันนี้นะ รถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ ราคาไม่แพง 328,000 ได้โปรโมชั่น 20,000 ประวัติดีจัดเต็มฟรีดาวน์นะคะ ที่สำคัญรถมีรับประกันให้หมดทุกอย่าง คุณลูกค้าดูอยู่สนใจยังไงฝากเบอร์มานะ ประหยัดทั้งเงินผ่อน ประหยัดทั้งการเติมน้ำมัน ประหยัดทั้งที่จอดรถ
ใช่ค่ะอ่ะเดี๋ยวมาชมคันต่อไปเลยดีกว่าไปกันต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับคันนี้เลยนี่
ได้เลยจ้ะ
จัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถแท็กเงิน 20,000 คันนี้เลย เป็น New Fortuner สีน้ำตาลนะคะคันนี้นะ คุณลูกค้าลองดูกันดีๆนะ ตัวนี้เป็นรถที่เข้าใหม่เนาะเป็นรถที่น่าสนใจอย่างหนึ่งเลยแหละ เพราะว่าเป็นรถ7ที่นั่งราคาที่สมเหตุสมผลแหละ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวใหม่เนาะ เป็น New Fortuner รุ่นปี 2015 ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 898,000 บาท ดูจากกระจังหน้าแล้วเป็นไง เป็นชั้นๆๆๆอย่างเงี้ย มีโครเมียม เห็นไหม แบบนี้เลยด้านหน้า สวยงามเลยสภาพดีมาก ไฟตัดหมอกไฟ daylight นะคะ ไฟหลักๆเลยของเขาจะเป็น เขาเรียกว่าโปรเจคเตอร์เนาะตัวนี้เนาะ โคมไฟหน้าเนี่ยโฉบเฉี่ยวมากดูได้เลย รับกับตัวรถได้เป็นอย่างดี อันนี้เป็นตัวโฉม new นะ มาพร้อมกับแม็กตัวนี้เลยค่ะ แม็กตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นแม็กที่สวยมากสีดำนะคะ สีดำดำเขาเรียกว่าดำด้านนะคะ ตัดกับตัวรถได้อย่างดีเลยนะคะ รถสวยมาก แล้วก็ตัวนี้มีไฟเลี้ยวกระจกเนาะตัวนี้กระจกมันจะไฟฟ้าแล้วล่ะ เพราะว่ารถ section แบบประมาณนี้ค่ะ กระจกยังไงก็ต้องเป็นปรับไฟฟ้าแน่นอนเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ นี่เลยไล่ออกมาเลยนะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ข้างบนอะ อะไรสักอย่างนั่นแหละนะมีให้นะ แล้วก็นี่เลยที่จับเนี่ยทั้ง4ประตูเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นโครเมียมนะคะ เป็นชุดแต่งโครเมียมแบบนี้เลย เนาะตัวนี้เลยเขาเรียกว่า rack หลังคาเมื่อกี้เขาเรียกว่า rack หลังคานะ ตัวนี้ ใส่สเกิร์ตอะไรมาเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยคันนี้ผ่อนอยู่เดือนละ 18,000 คุณผู้ชมรถคันนี้นะจัดออกรถฟรีดาวน์ได้เลย โดยที่ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยสักบาทเดียวนะคะ ปี 2016 ขออภัยนะเมื่อกี้บอกปี 15 ปี 2016 รุ่น 2.4 รุ่น V เนาะไม่แท้แสนกว่าโลคุณลูกค้ารถสวยเลยนี่ เป็นไง ทำไมมันไม่ขึ้นเหรอ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง นี่ มาแล้วนี่ตัวนี้เขาเรียกว่ามันจะเป็นระบบแบบว่า กด อ๋อเรียก auto ใช่ไหมเขาเรียก auto เนาะตัวนี้เนาะ เบาะเนี่ยสามารถพับได้แขวนด้านข้างได้เลยนะคะเวลาพับไม่ได้ใช้เนี่ยก็แขวนด้านข้างมีแอร์ราวนะ มีแอร์ราวมายันถึงข้างหลังเลยคุณลูกค้าลองดูนะ แอร์3แถวแถวหน้าแถวกลางแล้วก็แถวสุดท้ายตรงนี้นะคะมีแอร์ถึงกันหมดเลยเนาะหากเบาะหลังไม่ได้ใช้พับเก็บพับข้างได้เลยนะคะ สวยมากคันนี้ราคาไม่แพงนะ 898,000 อันนี้เรากดปุ่มแล้วเดี๋ยวมันก็ปิด เป็นไง สวยเลยสภาพดีเลยนะคะคันนี้นะคะ New Fortuner สีน้ำตาลคันนี้ 800,000 กว่าบาทเท่านั้นเองเดี๋ยวไปชมด้านในกันดีกว่าป่ะ ด้านในนี้ก็ต้องอลังการแน่นอนนะคะ ไง เบาะด้านหน้าตัวนี้เป็นไฟฟ้าป่ะด้านนู้นอะเป็นไฟฟ้านะคะตัวนี้เนาะ เบาะไฟฟ้าด้านในเนี่ยสวยใช้ได้เลยคุณลูกค้ารถสวยสภาพดีเลยนี่ที่เก็บของตรงนี้ไฮโซมาก นะเก็บของตรงนี้ได้เนาะ ด้านข้างตรงนี้ก็เก็บได้นี่แบบนี้เลย เก็บของได้ทั้งชั้นล่างทั้งชั้นบนแบบนี้เลยมีหน้าจอตรงกลางให้ระบบเนี่ยตรงนี้เป็นขับ2ขับ2นะคะธรรมดาจอตัวนี้ติดมาจากโรงงานนะคะเครื่องเสียงตัวนี้โอเคเลยเนาะฟังก์ชันพวงมาลัยมีให้ครบเลยค่ะแอร์แบ็กนะคะตัวนี้ จัดมาให้แบบเต็มที่เลยนะคะกับออปชันของ New Fortuner นะคะตรงด้านคัน A ตรงนี้เห็นไหมมีที่จับ มีที่จับทั้งสองฝั่งเลยนะคุณผู้ชม หากคุณผู้ชมชอบนะคะ สนใจก็สามารถที่จะเข้ามาดูกันได้เลยเนาะที่โชว์รูมตี๋รถสวยมากันได้เลยนะ สวยงามเลยนะคะ สภาพเนี่ยถือว่าเอี่ยมอ่องใช้ได้เลยนะคะ ราคานี้นะคะ 898,000 บาทนะคะ พร้อมขายเลย มีส่วนลดเพิ่มเติมให้กับคุณผู้ชมอีก 20,000 บาททันทีหากคุณผู้ชมชอบนะ ฝากเบอร์โทรไว้ด้านล่างของไอ้นี่ได้เลย เขาเรียกว่าอะไรไลฟ์สดนี้ได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
รถสวยอยากนำเสนอนะ New Fortuner ตัวนี้สวยมาก
ใช่ ออปชั่นครบ
ออปชั่นครบ มาได้เลยนะ
ใช่ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูคันถัดไปเลย
คันไหนดี
อ่ะ เดี๋ยวแอบให้แพนกล้องนิดนึงพรุ่งนี้เราปล่อย
ใบอะไรปล่อยเชฟ
รถนะคะเชฟโรเลต
ใช่ bye bye ไปแล้วคัน
อ่ะ
ใช่
นี้
ถือก่อน
ไป
แอลกอฮอล์แป๊บหนึ่ง
มาค่ะ
โอเค ดูคันต่อไปเลย
นี่มาดูเซียสคันนี้ดีกว่า
ได้
นะรถยอดนิยมขายดีอันดับหนึ่งนะคะ ของเต็นท์เราต้องเป็น Suzuki Ciaz เลยนะคะ รถปีใหม่ไม่น้อยนะคะ แล้วก็ราคาประหยัดไม่แพงส่งเบาๆนะคะ ใครที่ขับเกียร์ธรรมดาได้นะคะ ก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยผ่อนประมาณ 5,000 กว่าบาทเท่านั้น
ใช่ถูกต้อง
นะ 5,000 กว่าบาทนะคะ คุณลูกค้าได้รถเก๋งไปขับ ถ้าเป็นมอไซค์เนี่ยก็ประมาณ 3-4 พันไปแล้ว
ใช่
นะ ไม่อันตรายด้วยนะคะสำหรับรถเก๋งนะ แล้วก็กันโรคภัยได้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ Suzuki Ciaz นะคะ ปี 2016 หรือ 17 ไม่แน่ใจ เดี๋ยวขอดูนิดนึง
ใครที่ขับเกียร์ธรรมดาได้เนี่ยถือว่าได้เปรียบ
ใช่ ปี 2017 ค่ะ ตัวนี้นะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ รุ่น GL นั่นเอง ราคา 268,000 บาท ผ่อนเดือนละ 5,400 บาทเท่านั้นนะ เป็นเครื่องยนต์ 1.2 นะคะ คุณลูกค้าสีน้ำตาลสวยมากของเขาเป็นสีเดิมนะ ตัวนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กอัลลอย ขอโทษล้อกระทะนะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็จะมาพร้อมกับยางใหม่ด้วย ตัวนี้ปี 2017 ถือว่าเป็นปีใหม่มากๆเลย แล้วก็อยากจะบอกว่ารถนะคะ ปี 2017 นะ ราคาประมาณนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้ว
ใช่ค่ะ
นะรับประกันอีกต่างหากนะ ของเรามีรับประกันหลังการขายให้ รับประกันซื้อคืน 100% ให้ ไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อไม่แท้แน่นอนนะ ตัวนี้โครงสร้างเดิมภายในใหม่มากๆเลยนะคะ ตัวนี้ไมล์วิ่งอยู่ประมาณ 120,000 กิโลนะคะ ฟังก์ชันภายในก็จะมีเครื่องเสียงนะคะ ตัวนี้ MP3 วิทยุได้นะคะ เสียบต่อบลูทูธได้ เกียร์เขาจะเป็นเกียร์ระบบธรรมดานะคะ ใครที่ขับเกียร์ระบบธรรมดาได้นะ ตัวนี้ก็จะประหยัดไปเยอะเลยนะคะ แล้วก็เบาะนะคะ จะเป็นเบาะผ้าจากศูนย์เลยสีดำนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันนิดนึง อ่ะสำหรับด้านหลังนะค่อนข้างกว้างนะคะ ของเขาก็ไซส์เขาเนี่ยขนาดเท่ากับทุกพวกยาริสเลยนะ ไม่ใช่ยาริสวีออสซิตี้อย่างเงี้ยค่ะ มีที่พิง มีที่วางแขนให้ด้วย แล้วก็มีที่ใส่แก้วน้ำให้นะ โอเคมากๆนะสำหรับรถราคา 268,000 บาท ราคา 268,000 68,000 บาทฟรีประกันภัยนะคะ ภาษีพรบฟรีค่าดำเนินการ แล้วก็แจกเงินอีก 20,000 บาท ลูกค้าท่านใดไม่ได้ยังไม่อยากรับเป็นเงินสด
ใช่
สามารถเอาไปเป็นส่วนลดได้นะ คันนี้เหลือเพียง 248,000 บาทเท่านั้น
ใช่แล้ว
นะ ลูกค้าท่านใดชอบก็รีบเข้ามาจองได้เลย
เน้นใช้งานนะคะ
ค่ะ
เน้นใช้งานใครขับเกียร์ธรรมดาได้ถือว่าได้เปรียบเพราะว่าราคาค่อนข้างสบายกระเป๋ามากๆเลย
ใช่ ใช่คือภายนอกเหมือนกับออโต้ทุกอย่าง
เนาะ ใช่ใช่
นะ แค่ระบบแค่เกียร์เท่านั้นเอง
ไม่น้อยด้วยถูกต้องนะคะ
ใช
ตรง่นี้เกียร์นี่ไม่มีผลเลย ถ้าใครขับได้ได้เปรียบแน่นอน
ใช่ค่ะ
นะคะ ออกไปใช้งานถือว่าคุ้มสุดๆนะคันนี้
อ่า
โอเค ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยว เราเขาเรียกว่าพาไปดูรถเยอะแล้วเนาะ
โอเค
แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจยังไงเนี่ยเดี๋ยวให้คุณลูกค้าฝากเบอร์มานะคะหรือว่าทักมาในแชทเดี๋ยวให้น้องแอดมินส่งไปให้ดูก็ได้อยากดูรุ่นไหนหรือว่าเพิ่มเติมอะไรยังไงนะคะ
ค่ะ ใช่
ถ้าเกิดว่ามาในไลฟ์สดไม่ทันหรืออาจจะไม่ได้ดูเนาะ
ค่ะ
ก็ฝากเบอร์เข้ามาทักแชทเข้ามาได้หมดนะคะ ทุกช่องทางการติดต่อนะ หรือจะเข้ามาหาพวกเราที่หน้าร้านหน้าโชว์รูมก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
มาได้ทุกวันนะคะ 8:30 ถึงทุ่มครึ่งไม่มีวันหยุดนะคะ
ค่ะ
เข้ามาได้ทุกวันเนาะมาติดต่อพวกเราทีมงานขายมีกัน4คนนะ มีเนย มีพี่โตโต้ มีบิ๊ก มีทรายนะคะ
ใช่แล้ว
4 คนนี้เท่านั้นนะ มาติดต่อพวกเราได้นะจ๊ะที่หน้าโชว์รูมนะ
ใช่
โอเค เดี๋ยวสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่อีกทีนึงก็คือวันพรุ่งนี้
ใช่
4 โมงเย็นเป็นประจำทุกวันเนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ
ะ